สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมมาถ่ายให้ดู นี่คือไข่นกเป็ดน้ำนะ กามันจิกกินเนี่ย นี่กามันจิกกินนะครับ นกเป็ดน้ำ กามันคาบไข่มากินนะ มีอยู่สามฟองนะผมเห็นอยู่สามฟอง ไอ้ฟองหนึ่งก็อยู่จุดโน้นนะครับ เออทำไมถึงให้มาดูไข่นะครับ เมื่อวานผมถ่ายเรื่อง ต้นกากกระทิงนะ อืมกากระทิง นี่ฟองที่สองนะครับ ระยะห่างก็จะห่าง จุดนี้มันไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ เอกเอกฟองหนึ่งเลยนะนู่นเลยนะ ไกลเลยนะ จะให้ไปดูนะครับ อ๋ออยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะมันห่างทั่ว ยาก โอ้ตารางโคตร เอา กูเห็นอยู่นะเมื่อกี้นี่ อยู่มองใดแล้วครับนี่มีอยู่สามฟองนะใครมาเก็บไปแล้วเนี่ย ฮะ ใช่กา คาบกินอีกบอกกินมันหมดไข่หรือเปล่าเนี่ย เปลือกก็จะกินนั่นน่ะ เอ้า ห่วย โอ้ยไปแล้ววะ อยู่ตรงไหนวะ เอ้า เฮ้ เพื่อนครับฟองอีกฟองหนึ่งหายนะ โอ้ผมน่าจะถ่ายไว้นะเมื่อกี้นะ อยู่ตรงไหนวะ เอ้า กอที่ดีนะครับผมโอ้ยตรงไหนไปหมดเลย กูโยนทิ้งหรือเปล่าเมื่อกี้ ห่วย อืมอ๋อ คือมาเป็นจังสี สาตายเอามาสามฟองหายไปฟองหนึ่ง ถ่ายไปทำไมวะเนี่ย แล้วมันอยู่ตรงเอานี่ครับเพื่อนๆนี่ เดินข้ามไปเฉยเลยนี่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  นี่ดูไว้ครับ เนี่ยเห็นปากกาไหมเห็นปากกาไหมครับ เป็นไม้ตายนะ นี่นี่นี่ฟองอยู่นี่ นี่ครับเพื่อนๆนี่ดูดอกไม้นะครับ ดอกไม้ที่เกิดขึ้นนะครับ จะมีอยู่สีขาวสามอันเหมือนกันนะครับ สีขาวเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ก็ไปดูไข่เป็ดมานะครับ ไข่เป็ดน้ำแต่ว่า เขาว่ากาเนี่ยมันกินแล้วมันคาบมาให้ดูก็ไม่รู้นะครับ เขาพูดถึงการเกิดขึ้นของ ของพระพุทธเจ้านะครับ สามพระองค์ที่ว่าเกิดเกิดขึ้นมาแล้ว ระยะห่างที่เราดูไปเนี่ย เขาบอกว่า อะไรนะ ระยะระยะห่างของการเกิดขึ้นในสามพระองค์เนี่ย มันจะมีความความยาวความยาวแล้วก็ยาวอย่างมาก แต่ถามว่าแล้วสี่พระองค์ห้าพระองค์นี่อยู่ไหน พูดง่ายคือศาสนาเนี่ย ขององค์ที่สี่นี่ยังไม่หมดยุค นะมันเหมือนคล้ายว่ากาก็มาบอกว่าเออก็ยังไม่หมดยุคนะ แต่ถ้าว่าองค์ที่ห้าเนี่ยเขายังไม่เกิด เขาเลยไม่คาบให้มาดูนะ นี่พูดถึงกากระทิงเนี่ยมันไม่รู้ว่าของแท้หรือของปลอมไม่รู้นะครับ ให้เพื่อนๆนะ ฟังเป็นแค่แค่ความรู้เบื้องต้นไม่ใช่ว่า ฟังซะจนนะ ไม่ค่อยจะเต็มนะครับไปครึ่งตัวเนี่ยอันนี้ฟังไม่ได้นะครับ ฟังไปวิเคราะห์ไปคิดไปมันน่าจะเป็นไปแบบนั้น น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะความรู้นะมันต้องอาศัยการวิเคราะห์นะครับ แม้แต่การทำความดีก็เหมือนกัน ต้องอาศัยการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ก่อนตั้งใจ แล้วก็ มองเห็นทางการทำความดี พูดง่ายคือบางเรื่องเราก็ไม่อย่าไปเชื่อมาก แต่ถึงกระนั้นก็ อย่าทิ้งความดี นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะ ความดีมันต้องต้องใจเย็นนะครับโลกของความดีต้องใจเย็น ต้องต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็อย่าอย่าอย่าทิ้งมันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนี่นี่โอ้โหหางนกยุงครับหางนกยุง นี่หางนกยุงดูดิ นี่หายไปไหนวะเนี่ยเอ้านกยุง นกยุงอยู่ไหนโอ้อยู่นี่ไม่ใช่ต้นหญ้านกยุงที่ไหนครับไม่ใช่ต้นหญ้าครับเซลเล่นนะครับเพื่อนๆมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ เนี่ย มีคนเดินมาเกี่ยวหญ้านะนี่คือ เขาเลี้ยงวัวกันนะครับแถบนี้เลี้ยงวัวกันเยอะ กันนี่อีกคนหนึ่งอยู่นู่นหมวกเหลืองๆ ครับ เดินไปเดินมาบางคนก็ไปชนหัวกันเองก็มีครับ หญ้าเยอะครับช่วงนี้ ผมก็มาเกี่ยวเหมือนเดิม ลักการ้องอีกนะครับ กาก็ร้องทักร้องทายอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่เดี๋ยวผม ผมให้ดูรอบๆนะครับวันนี้ดูรอบๆอะไรอะไรรอบสามร้อยหกสิบองศาของโลกเรานะเนี่ยโอ้โห ไปอย่างกับนักวิทยาศาสตร์แล้วครับเนี่ย นักวิทยาศาสตร์บ้านนา สามร้อยหกสิบองศาครับเพื่อนๆนี่ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเพื่อเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยถ่ายคลิป นี่ก็มาเจอกันที่เดิมอีกแล้ว นั่นไง นี่ครับเพื่อนๆนี่นี่มันหลอกมาถึงครบรอบสามร้อยหกสิบองศาของโลกเรา ถ่ายข้างบนด้วยเออนั่นแหละนู่นคนนู้นก็เต็มแล้วครับเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วขับรถกลับบ้านแล้วนะเห็นเขาไปสามสี่รอบห้ารอบแล้ว รถคันนี้ไม่ก็จะหมดน้ำมันนะครับเพื่อนๆจะซูมเข้าไปเครื่องผมก็ทำไม่เป็นนะ กดแล้วจะ error ยังไงไม่รู้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหนเห็นมานะครับมอไซค์เกี่ยวหญ้ากันเดี๋ยวนี้ ก่อนรถเข็นนะครับ อันนี้พัฒนาแล้วนักเลี้ยงวัวพัฒนา ไม่มอไซค์ก็ซาเล้งครับ วันนี้ก็คงจะจบคลิปที่ ใบหญ้าแห้งนี่แหละครับเพื่อนๆนะครับดูใบหญ้าแห้ง ดูไปนะเรามองไปนะครับมองมัน ทรี ดี นะครับ ไปสักขนาดนั้นเลยนะครับ มันจะมีลายกระหนกซับซ้อนกันอยู่นะครับ นี่เพื่อนๆเราก็จะมองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้นยูคานะครับ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นเหมือนซุ้มประตูนะครับ จะมีแสงแดดเงาของ ของก้อนเมฆนะครับ นี่ นี่ครับคลิปนี้คงจะจบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเครื่อง เครื่องโทรศัพท์ผมมันยังไงไม่รู้นะ มันนึกจะอัปโหลดให้มันก็อัพให้นะไม่ให้ก็กระโดดเด้งไปไหนก็ยังกับลูกลิงนะครับ ผมก็ปวดหัวเหมือนกัน กลัวมันจะพังเอาก่อนนะครับกว่าจะถ่ายคลิป จะได้อย่างคนอื่นเขานะครับ อืมมันจะให้เห็นหน้าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ครับตอนนี้ หน้าผมมันแบบ เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าหน้ายังไงนะหน้าแบบ เขาเรียกอะไรพื้นที่มันน้อยอ่ะ เขาเรียกหน้าพื้นที่มันน้อย ยัง ยังดูยังยังยังไม่ได้อะพื้นที่หน้าของผมอะ เดี๋ยวเขาดูกันนะจะตะลึง เขาจะตกใจกันช่วงนี้ครับเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยคลิปจะจบคลิปนี้ เนี่ยภาพการเคลื่อนตัวของต้นยูคานะ ช่วงนี้ถ้าแสงแดด